ดาวกลางดินเจ้ากลับคืนถิ่นหรือยัง ดาวดวงน้อยยังคอยหวัง เป็นดาวเด่นดัง ในเมืองกรุง ลืมหน้าลาถิ่นว่าเกิดกลางดินกลิ่นโคลนฟุ้ง ไฟเป็นหงส์ทิ้งดงทิ้งทุ่ง ระวังดาวรุ่ง น้ำตาริน คนจนจนสู้อดสู้ทนคอยเหงา ทุ่งดูร้างไรนางแนบเนา ไม่มีดาวเจ้า มาเคียงดิน ชายจนคนเก่า ยังคอยเฝ้าแม่ดาวดิน ฝากวอนฟ้าตามหายุพิน ลดดวงลงดิน มากินน้ำคลอง